ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็อยากจะมา ถามความรู้สึกพฤติกรรม ของการใช้ชีวิต นะ ของเรา นะที่ได้มีโอกาส นะเรียนรู้ ฝึกอบรมประพฤติปฏิบัติธรรมกัน การที่ เราได้มีโอกาส อบรมตนเอง ตามแนวพระธรรมคำสอน ตอนแรกๆยังเข้าใจ ไปว่าการวางก็คือการออก ไปจากสังคมที่เราเคยมีเคยเป็น ก็ไปเก็บเนื้อเก็บตัวสันโดษ <coughs> ตามลำพัง ก็เป็น ประกายอย่างหนึ่งตามสังคมที่ พวกเราได้มีโอกาส พบมีโอกาสเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ความจริง เป็นเรื่องของการฝึกการอบรม ที่สังคมมีการเรียนรู้กัน แต่ถ้าหากเราจะน้อม ตามประสบการณ์ชีวิตซึ่งกันและกันแล้ว เมื่อเราเรียนรู้ จับต้องพระธรรมคำสอน ก็จะเกิดสิ่งที่ปรากฏขึ้นในจิตในใจของตน ก็ทำให้เห็นชีวิตนั้นประกอบไปด้วยหน้าที่ และการทำหน้าที่ของตนในชีวิต ซึ่งสั้นนักเหลือเกิน ก็จะมีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร นะสร้างประโยชน์ให้เกิดที่เรามีร่างกายเอาไว้ เต็มที่เต็มกำลังยิ่งขึ้น ซึ่งเหมือนกับรูปแบบ นะที่เราได้เรียนรู้กันในอดีต ก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวัง ไปเองว่าจะต้องอยู่ในกรอบขอบเขต ของการที่ฝึกอบรมซึ่งจะประกอบไปด้วยสังคมแล้วก็มีศีล เป็นที่ตั้ง <coughs> แต่การที่เราได้มีโอกาส ฝึกอบรมศีลสมาธิปัญญานั้น ก็ได้น้อมเสมอเรื่องจิตใจของตนทำไมจึงเปลี่ยนแปลง และมีพฤติกรรมในการใช้ชีวิตเป็นอิสระ มากขึ้น ชีวิตที่เป็นอิสระนั้นไม่ได้หมายถึงว่าไม่สนใจสังคมที่ได้เกี่ยวข้องกันในหน้าที่ แต่ชีวิตอิสระนั้นก็ประกอบไปด้วยความรู้สึกที่ได้เห็นได้ยินได้เกี่ยวข้อง กับหน้าที่ของตนนั้น ก็จะเต็มที่เต็มกำลังยิ่งขึ้น เอาใจใส่พิถีพิถันถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้น ในการกระทำนั้นพร้อมทั้งมีการเรียนรู้เรื่องจิตใจ นะที่เกิดขึ้นไปด้วย เหตุที่เราเรียนรู้ธรรมะฝึกอบรมตามพระธรรมคำสอน และเมื่อน้อมถึงการถึงเวลาสภาวะที่เคยยึดมั่นถือมั่น ว่าจะต้อง อยู่ในกรอบขอบเขตของการงดเว้นละเว้น นะการทำหน้าที่ในกระแสโลก ความจริงแล้วถ้าหากว่าเราฝึกอบรมตามความเป็นจริงนั้น ก็จะต้องเรียนรู้จิตใจที่เกิดขึ้นด้วยความเมตตา หรือจิตใจของเรายังยึดมั่นถือมั่น ในศีลเป็นเบื้องต้นกันอย่างนั้น หรือไม่ ถ้าจิตใจของเราเปลี่ยน จากการยึดศีล เป็นพื้นฐานเบื้องต้น เมื่อเรายึดศีลเราจะต้องตั้งกำลังใจเพื่อละการเบียดเบียนตนเอง แล้วก็เบียดเบียนผู้อื่น เราจะเห็นว่าขณะที่งดการเบียดเบียนตนและคนอื่นนั้น เราจะงดทั้งร่างกายไม่อยากไปแตะต้องไม่อยากจะไปเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่เป็นหน้าที่ แล้วก็หมิ่นเหม่ทำให้ตนนั้น จะต้องผิดพลาดหรือบกพร่อง ในเรื่องศีล แต่ยิ่งเรามีการเรียนรู้พิจารณาร่างกายของเราไม่เที่ยง นะน้อมถึงสัตว์ทั้งหลายไม่เที่ยง ก็เป็นเหตุทำให้สภาวะจิตใจของตนเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้เป็นประสบการณ์ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ว่าจิตใจของบุคคลที่ฝึกอบรมตนนั้น เมื่อถึงกาลเวลาก็จะถูกเปลี่ยน โดยมีสติเห็นสภาพจิตใจที่เปลี่ยน นะจากการที่ยึดมั่นถือมั่นในศีล ก็เปลี่ยนแปลงมายึดมั่นถือมั่น นะตอนแรกๆก็ไม่ทราบเหมือนกัน มายึดมั่นถือมั่นในพรหมวิหารสี่ได้อย่างไร จนกระทั่งมีการพิจารณาสภาวะ ที่ตนได้ทำหน้าที่ในกระแสโลก นะปรับเข้ามาทำกระแสโลกได้ ในตอนที่เราเรียนรู้แรกๆเหมือนจะไม่ประสงค์จะทำหน้าที่กระแสโลก นะจะปลีกตัว เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ประสงค์ที่จะต้องมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร ที่จะประกอบสัมมาชีพ เกิดความรู้สึกนะจิตใจตกต่ำแนวทางกระแสโลก จึงเปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นกระแสธรรมทางเดียว เราไม่ได้น้อมดูเลยแม้แต่นิดเดียวว่าการกระทำอย่างนั้น หมายถึงเรากำลังบกพร่องต่อหน้าที่ของเราเหมือนกัน ทั้งๆที่เราใช้ชีวิตครองเรือน นะมีทั้งสามีมีทั้งภรรยามีลูกมีหลานมีคุณพ่อคุณแม่ และมีเจ้านายมีบริวารด้วยซ้ำไป นั้นการพิจารณาธรรมอย่างนี้ ขาดการพิจารณานะเป็นเบื้องต้น เพราะเหตุจากเราได้หนีแรงกระทบกระทั่งในหน้าที่กระแสโลกดังกล่าว จึงไม่มีการยอมรับว่ากระแสโลกนั้นนะเป็นปกติเป็นธรรมชาติของชีวิตซึ่งก็เป็นไปตามกรรมของแต่ละบุคคล แต่ถ้าหากเราฝืนกระแสที่จะต้องทำหน้าที่แล้วก็มีการฝึกตนทุกวันทุกวาระ ในหน้าที่ที่เราเบาบางยามเช้ายามเย็นยามกลางวัน เราทำหน้าที่เรียนรู้ซึ่งกันและกัน การน้อมระลึกถึงจิตถึงใจถึงกายถึงเวทนาถึงความไม่เที่ยง เท่ากับบุคคลนั้นหรือ ตามประสบการณ์ก็ถือว่าเป็นการฝึกอบรมตน แรงที่เราถูกคาดหวังถูกสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันนั้น เป็นสิ่งสำคัญทีเดียวนั่นจะได้เห็นสัจธรรมความจริงของชีวิต น่าจะทำแค่ไหนมากแค่ไหน ก็ไม่จบไม่สิ้น นะสร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ก็ยังไม่วายที่จะโดนตำหนิติเตียนท้วงติงประทุษร้าย เหตุเหล่านี้ถ้าหากว่าเราไม่ข้ามจิตใจของเราไม่เปลี่ยน เราจะต้อง เรียกเบี่ยงเบน ไม่ประสงค์จะใช้ชีวิตกระแสโลก บางท่านก็หนีเข้าป่าเข้าพง นะไปเป็นภิกษุก็มีกันมากมายเหมือนกัน แต่เนื่องจาก วาสนาชะตาชีวิตแต่ละบุคคลนั้นก็ไม่เหมือนกัน แต่ตามประสบการณ์ชีวิตช่วงหนึ่งที่เราใช้ชีวิตมุ่งมั่นต่อการพัฒนาครอบครัว พัฒนาสังคมนั้น ความเป็นจริงความจริงเราก็ไม่ทราบเป้าหมายปลายทางที่สุดของจิตใจตนเอง จะเป็นอย่างไรเมื่อเรามีการฝึกพิจารณาความไม่เที่ยง ต่างๆนะ ร่างกายไม่เที่ยงธาตุสี่ไม่เที่ยงอย่างไร วิญญาณการรับรู้เปลี่ยนแปลงอย่างไร ตัวสติที่ฝึกฝนอบรมเรียนรู้ตัวตนของตนนั้น เกิดขึ้น อย่างไรเพราะเราไม่รู้ เราก็ใช้ความเพียร นะสังเกตระลึก ค้นแล้วก็ตอบคำถามคำตอบให้ตนเอง เหมือนหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวของตัวเองนั่นเอง ความจริงสิ่งเหล่านี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดแล้วพูดอีก แต่เราทั้งหลายก็ไม่สามารถจะจับต้อง และเข้าถึงกันได้โดยง่าย เพราะสิ่งที่ขัดขวางนั้นก็ต้องยอมรับเหมือนกัน ว่าการที่จะต้องใช้ความเพียรถ้าไม่ได้การไม่ได้เวลา ไม่ได้ประจักษ์แจ้ง ใจของตนก็ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าหากจิตใจของตนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เพราะนั้นจะเห็นว่าเราได้ยินได้ฟังนะหลายท่านเหมือนกัน เหมือนจะรู้ประจักษ์แจ้งแต่การเข้าถึงนั้น ก็ดูแล้ว ยัง อยู่ในความนึกคิดเหมือนกัน อยู่ในความเพียรเหมือนกัน นะการระลึกระวังก็ยังไม่สมบูรณ์ นะการที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนั้น ก็ยังจะต้องฝึกเรียนรู้ต่อไป เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้หมายถึงว่าเราได้ยินและเราเข้าใจ เราจับต้องสิ่งที่เป็นความรู้สึกของเรา นั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ก็ต้องพิสูจน์กันอยู่ล่ำไป การที่เราพบเจอแล้วใจของเราอยากจะบอกอยากจะเอาออก นะไปสู่บุคคลหนึ่งบุคคลใดหรือไม่ เพราะสิ่งต่างๆนั้นจะต้องมีการเกิดขึ้นจริงเท่านั้นจึงจะสามารถเห็นจิตใจตนเอง ถึงความเกิดขึ้นในใจเกิดขึ้นจากการรับรู้นั้น จะพรั่งพรูหรือไม่ จะวางใจหรือไม่ จะพร้อมที่จะแสดงหรือบทบาทของตน ตามความเป็นจริงนั้นนะความจริงเนี่ยประสบการณ์ เราทั้งหลายก็ได้เห็นถ้าเราได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ เราก็จะตื่นตาตื่นใจจิตใจก็ตื่น อยากจะบอกกล่าวอยากจะชี้นำอยากจะตัดสิน เรื่องราวเหล่านี้เป็นประสบการณ์ของการเรียนรู้ของการพัฒนา ไม่ได้ผิดประการใดนะแต่สิ่งที่ยังไม่ถึงการวางใจ ก็จะต้องมีความอยาก จะให้สังคมนั้น นะเข้าใจเข้าถึงตามที่ตนรู้ตามที่ตนเป็น เพราะนั้นพระธรรมคำสอนถ้าเราฝึกถ้าเราสำรวจตรวจสอบพฤติกรรมของเรา เพียงเล็กๆน้อยๆเราก็จะสามารถเห็นกิเลสของเรากันได้โดยง่าย แต่ถ้าเราไม่สังเกตเราก็เข้าข้างตนเองกัน นะว่าสิ่งเหล่านั้น นะถูกต้องที่สุดแล้วถึงตรงนั้นไม่ถูกต้อง เพราะสิ่งต่างๆก็คือความถูกต้อง แต่ถูกตรงไหนนะถูกตรงยึดศีล หรือถูกตรงมีพรหมวิหารสี่ หรือถูกจากการที่จิตใจของตนนั้นเรียนรู้การวางอย่างไร เพราะนั้นจะเห็นว่าพระธรรมคำสอน เป็นผู้ที่จะต้องมีความเพียร นะเราจะต้องมีความเพียรเสมอเรื่องเล็กๆเบาๆ เราก็ต้องสังเกตเหมือนกัน นะบางที เราทำหน้าที่นะเจริญกุศลปฏิบัติพัฒนาจนมีสติจนมีสมาธิที่ตั้งมั่น จนไม่หวั่นไหวกับชีวิตจะเกิดแก่เจ็บตายก็ยอมรับความเป็นจริงนั้น แต่สิ่งที่เราจะต้องฝึกเรียนรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพฤติกรรมของเรา ทั้งความคิดก็ดี ทั้งคำพูดทั้งการกระทำก็ดีนั้น เกิดขึ้นอย่างไร เกิดเพราะเฉพาะตนเกิดเพราะสิ่งนั้นยินดี เกิดเพราะสิ่งนั้นยินร้าย นี่สิ่งเหล่านี้สำคัญถ้าหากว่าไม่ได้เห็นจิตใจตนเอง สภาวะความเปลี่ยนแปลงของตน ก็จะยังบกพร่อง ยังเฉพาะยังมีความอยาก ยังมีความปรารถนาจะให้ อย่างโน้นอย่างนี้ก็ยังมีขึ้น กิเลสเนี่ยไม่ใช่มีเนื้อเดียวนะมีตั้งหลายๆเนื้อ เนื้อยึดดีก็เป็นกิเลสฝ่ายดี เนื้อที่เกิดขึ้น ก็มีจิตใจที่มีเมตตา นั่นเกิดขึ้นในกระแสจิตใจที่เปลี่ยน แต่ในขณะที่มีความเมตตานั้น จะหมดการเปรียบเทียบ เราหมดหรือไม่การเปรียบเทียบ ถ้าหากว่าใจของเราหมดความเปรียบเทียบ เราจะต้องแตะต้องคำว่าวางใจไปด้วย ไม่ได้หมายถึงจะต้องทุกข์ตาม ยินดียินร้ายตาม นะแต่มีความปรารถนาเป็นไปโดยธรรมชาติ เมื่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในใจ เราทั้งหลายที่มีการเรียนรู้พระธรรมคำสอน ในพระรัตนตรัยนั้น ก็จะจำแนก ปลีกย่อย <coughs> ของชีวิต อย่างกล้าหาญยิ่งขึ้น นะชีวิตที่กล้าหาญจะเต็มไปด้วยการอ่อนน้อม การไม่ประมาทในชีวิตนะที่มีชีวิตแล้วจะต้องทำประโยชน์ เท่าที่ตนนั้นจะสามารถส่งเสริมสนับสนุนได้ เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอน <coughs> ทำให้จิตใจของผู้ที่ฝึกนั้นเปลี่ยนแปลง ถ้าจิตใจยังไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะยอมรับในชะตาในวิถีของตนที่ยึดมั่นถือมั่น อย่างหนึ่งอย่างใดนะอาจจะยึดมั่นในศีล ยึดมั่นในรูป ยึดมั่นในสิ่งที่พึงพอใจ นะยึดมั่นสิ่งที่ตนนั้นจับต้อง นะถ้าหากว่าสิ่งที่เกิดความยึดมั่นถือมั่น นะเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องคุมเป็น นะเบื้องต้นเนี่ยไม่ใช่เบื้องปลายเบื้องกลาง ถ้าคุมเป็นนี่เป็นเบื้องต้น ถ้าคุมไม่ได้หมายถึงยังพัฒนาอยู่ นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพระธรรมคำสอนเนี่ย จะมีสติแสดงผลของการควบคุมตนเองได้ แต่ถ้าหากว่าขาดสติ ก็ไม่สามารถจะควบคุมตนเองได้ นะยังหลุดบ่อย หลุดเล็กหลุดน้อยหลุดใหญ่เผลอตัวเผลอตน เพราะฉะนั้นการที่จิตใจของตนเกิดความยินดีนั้น นะก็ต้องมาพิจารณาเหมือนกัน ถ้าใจเราเกิดก็แสดงยังไม่หมดไป ถ้าใจเราหมดการเกิด ก็น่าสังเกตยิ่งยิ่งขึ้นเหมือนกัน บางทีการที่ใจไม่เกิดเนี่ยเราอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใด นะคลองไว้ใจก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ต้องปล่อยระยะนะเพื่อจะให้ เห็นสภาพ <coughs> อันแท้จริงของตนนะแต่เห็นสภาพอันแท้จริงของตนนั้น นะก็จะมีอาการหวั่นไหวการเกิดบ้าง นะนานๆก็จะมีเกิดในเรื่องหนึ่งเรื่องที่ไม่คาดคิดมาก่อน ก็จะเกิดขึ้นก็แสดงยังไม่หมดไป นะถ้าหากว่าใจ เราถอยระยะออกมาเพื่อจะดูพฤติกรรมของตนนั้น นะอยู่ในการควบคุมได้หรือไม่ ถ้าควบคุมไม่ได้ก็แสดงพื้นฐานเบื้องต้นการควบคุมนั้นอ่อน ยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะคุมตนให้อยู่ในกรอบขอบเขต ของศีลสมาธิปัญญา เพราะฉะนั้น ถ้าหากฝึกตามพิจารณาตาม นะเกสาโลมานะขาทันตาแต่โจ ก็เป็นการพิจารณาความจริงของสังขารร่างกาย ว่าไม่เที่ยงนะยึดมั่นไม่ได้เฉยๆ แต่ถ้าหากจะให้ประจักษ์แจ้ง อยู่ที่จิตใจของตนจะต้อง นะทุเลาเบาบางการเกิดขึ้นจากความยินดี จากความยินร้าย นะเพราะฉะนั้นถ้าหากใจของตนคลี่คลายบรรเทาเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในใจของตน นะที่มีสตินะรู้จักภาระหน้าที่ ที่ต้องดำเนินไปและเห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตน ในการที่มีจิตใจที่เปลี่ยนแปลง นะจะต้องสังเกตเป็น ถ้าสังเกตไม่เป็นนะตีสนิทแนบเนียนเกินไป ใจก็ไม่เกิดเหมือนกัน มันต้อง ประคับประคองเดินหน้าถอยหลัง ทิ้งระยะเพื่อจะให้ มีจุดสังเกตได้ นะเพราะนั้นพระธรรมคำสอน ถ้าใครท่านใดที่ฝึกได้ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิต เนื่องจากบุคคลนั้นจะไม่ประมาทในชีวิต จึงมีความเปลี่ยนแปลงมีความขยันหมั่นเพียร นะมุ่งหน้าการทำประโยชน์ที่สุดของการมีร่างกาย มีหน้าที่ที่จะต้องเรียนรู้ สั่งสมไปถึงที่สุดในบั้นปลายได้ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ